ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ พบพ้อกับลุงภูไท มื้อนี้ก็ลุงภูไทมาทางหน้าบ้านโคกสูงนะครับพี่น้อง ทางหลังนี่ครับ ท่านผู้ชมจะเห็นรถไถเดินตามนะครับ ผมใส่ปุ๋ยใส่เครื่องตัดหญ้าใส่หยังมานะครับ ผมจะมาตัดหญ้าในคันแทนะครับพี่น้อง ให้มันแปนซะก่อนนะครับ คันเฮาบ่ตัดครับ ผมก็สิย่างหว่านปุ๋ย มันก็สิย่างลำบากเลยพี่น้อง ดีบ่ดีพาคู่ปุ๋ยล้มนะครับ ก็เลยต้องมาตัดคันแทมันก่อนนะครับพี่น้อง บาดนี้มาหน้าบ้านโคกสูงนี่มันตัดคันแทแล้ว ผมก็สิได้เอาปุ๋ยไปหว่านใส่กลางไฮ่นามันนะครับ บาดนี้นะครับ การมาไฮ่มานาอยู่ท่งอยู่ท่าแบบนี้นะครับ บรรยากาศมันดีเลยพี่น้อง อากาศบริสุทธิ์มากๆ เลยนะครับ มันก็เป็นตามานะครับพี่น้องนะครับ คันแม่นบ่คาเวียกคางานอยู่ทางเฮือนทางซานก็มานอนเล่นอยู่เถียงนา โอ้ ดีเลยพี่น้องนะครับ ส่วนพ่อผมจะเห็นอันพี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวเรีลก็ดี ชาวยูทูบก็ดีนะครับ เพิ่นมักสิออกไปหากินข้าวกินน้ำ ตำหมากหุ่งหมากแหวอยู่ตามเถียงไฮ่เถียงนา ก็ย้อนว่าบรรยากาศมันดีนะครับท่านผู้ชม มันบ่คืออยู่ในบ้านนะครับ อยู่ในบ้านก็ดีอยู่นะครับ แต่มันก็มีเสียงอีหยังต่างๆ รบกวนหลายอย่างหลายแนวนะครับ มันก็เลยต้องมาหาอยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา มันเงียบนะครับพี่น้อง บรรยากาศมันก็ดีนะครับ อย่างผมนี่นะครับเนี่ย ท่านผู้ชมทางหลังผมนี่นะครับ หมากหุ่งก็มีเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปหาไสนะครับ เพียงแต่เฮาเอาเครื่องปอกเครื่องปรุงอย่างต่างๆ ครกสากพีเลอต่างๆ มานะครับ เฮาก็สามารถมาเฮ็ดมาทำมาตำอยู่พี้ก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่แม่นแต่เถียงนาผมผู้เดียวนะครับที่มีแบบนี้นะครับ ผมเห็นพี่น้องหลายๆ คนที่เพิ่นทำคลิปวิดีโอในลักษณะของการไปกินตำหมากหุ่งหมากแหวอยู่ไฮ่อยู่นาก็คือกันนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกไว้มีหยังไว้ต่างๆ นานานะครับ มันก็สิสบายแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับ การอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ท่งอยู่ท่านะครับ มันก็ดีไปแนวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับ ผมก็สิเอากล้องตั้งไว้แล้วก็ผมก็สิตัดหญ้านะครับ อันนี้ก็สิถ่ายทำแบบถ่ายผู้เดียวเนาะ มันก็สิถ่ายยากจักหน่อยนะครับพี่น้อง ก็ไปติดตามรับชมกันเบิ่งครับพี่น้อง ผมตัดหญ้ามันจะเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ การตัดหญ้าของผมในมื้อนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ตัดนะครับ จากคันแทตัวนี้ไป แล้วผมก็ตัดสวนไปสวนมาบริเวณกลางแปลงไฮ่นานะครับ แล้วแล้วครับท่านผู้ชม ยังเหลือแต่เลาะแคมนะครับพี่น้อง จากนี้ไปผมก็คงจะตัดเลาะแคมคันแดนนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นข้าวนะครับ มัน ไม่มีอะไรที่มันเกะกะกับมันนะครับ มันจะได้มีการเจริญเติบโตที่ดีเนาะพี่น้อง แต่หากท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งซอยผมแน่เนี่ย แดดนะครับ ช่วงเที่ยงๆ นะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมพักอยู่ในเถียงน้อยนะครับ แดดแฮงขนาดพี่น้องนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็สูงแฮงเด้อพี่น้องนะครับ ผมก็บ่สามารถที่จะลงไปตากแดดเฮ็ดงานที่ตัดหญ้าเฮ็ดหยังได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็คงจะเซาพักไปประมาณสัก ให้มันแดดสีอ่อนๆ กว่านี้จั่งสิลงไปเฮ็ดนะครับพี่น้อง ก็จั่งใดก็ต้องได้เฮ็ดนะครับพี่น้อง เพราะว่าอาชีพของเฮาเนาะ เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าเราหลีกเลี่ยงจากตรงนี้ไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับ